สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะ โอ้ยคลิปนี้ มาดูผักในสวนจ้าหลังจากฝนตกเมื่อคืนอย่างแรงแรง ต้นข้าวโพดเซ่หมด ต้องมาพรวนดิน จับต้นให้มันตรงจากนี้ค่ะ แล้วก็จับ จัดต้น จัดแตงโมจักหน่อยค่ะให้มัน ให้มันเลื่อย ให้มันเลื่อยตามพื้นที่ที่เฮา กะไว้ว่าที่ให้พวก ฟักทองพวก แตงโมมันเลื่อยเนาะค่ะ อันก็จะพอได้กิน ทันหนาวอยู่ข้าวโพดกำลังงามปลูกบ่หลายดอกค่ะปลูกนิดนึงนิดหน่อย สิบกว่าต้นข้าวโพดข้าวเหนียว พอได้กิน เก็บไว้ทำแนวปีหน้านำ เออ แตงโมเนาะค่ะเนี่ย กำลัง เลื่อยเลยค่ะต้องจับ จับเครือให้มันไป ไว้พื้นที่ พื้นที่เอาไว้ให้แตงโมฟักทองเลื่อยมา ดุนก็หลาย อ่าก็จะพอได้กินเนอะ ต้นละค่ะ ติดลูกแล้ว ที่ยกเหมือนปีที่แล้วเนาะ ติดลูกแล้วพี่น้องเอ้ย จ้า นี่ลูกนึง เออ ยุ่งจักหน่อย พอฝนตกมาอย่าเซ่เบิด เออ นี่แหละค่ะ เอออันผักชีกับพลังดอกพี่น้องเอ้ยไว้ทำแนว ปีหน้าผักชีกินบ่ทัน ไว้ทำแนว ยงข้าวโพดพรวนดินข้าวโพดเสร็จแล้วก็ เออได้ผัก เก็บผักได้ผักไปทำกับข้าวแล้วค่ะ ก็ได้หลายอยู่ ได้กะเพรา กะเพราแดง อันนี้หยังน้อเนี่ย นี่คือ แมงลัก แมงลักหรือโหระพาก็บ่ฮู้เนาะ ได้หลายอยู่พี่น้องเลยกะเพราแดงกะเพราขาว ผักชีนำ ผักตำลึงแหน่หน่อยหนึ่ง ได้ผักไปเฮ็ดกับข้าวแล้วจ้ะมื้อนี้ ได้ผักแล้วจ้า คลิปนี้ก็ส่ำนี้เด้อจ้า บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ